คุยเพลินเมืองไทย
มาย้อนอดีตกันดีกว่าแหมพูดแล้วเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้หรอก เราอะรู้เพราะเราก็ยังพอทันบางอันนะคะย้อนภาพโฆษณาในอดีตเดี๋ยวนี้โฆษณาทันสมัยมากสมัยก่อนนี่เป็นภาพนิ่งและขาวดำแล้วบางทีใช้มือเขียนเอานะคะแต่
ถูก
ค่ะ
มันคลาสสิกมาก
อ่า
แล้วแล้วแล้วทันสมัยขึ้นมาหน่อยเขาจะเป็นโต๊ะแบบที่โต๊ะเราเชิญชิมอาหารน่ะ
นะ อ่ะ
โต๊ะตำอาหารแล้วเขาจะเอาพวก
วางสินค้าเอาสินค้ามา
วางสินค้าเอ
สินค้าวางเลยแล้ว
วาง แล้วก็ยืน
อ
ยกมาแล้วมาใช้กันเลย
พูด
ให้รู้อย่างนั้นเลยเออเออ
อ่าอย่างนั้นเลยแบบทิงเจอเนี่ยเอามีดมาเฉือนแล้วทิงเจอทา
ไว้
เฉือนเลยเหรอ
เอาไม่ถึงไม่ถึงอย่างนั้น
<laughs> ไม่มี ไม่มี
พี่หนิงเนี่ย
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนโฆษณาสุดคลาสสิกกันอ่ะบางชิ้นเคยเห็นแต่บางชิ้นยังไม่เคยเห็นอาจจะเกิด
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยจะไปเห็นได้ไงเกิดโฆษณาในโลกนี้มัน
ไม่ทัน พี่หนิงยังไม่ทันเลยบางอันน่ะ
มันเกือบสองร้อยปีแล้วนะเป็นโฆษณาที่ที่เขาคิดกันขึ้นมาแล้วจะพัฒนาสินค้าของเขาจากกลุ่มของประเทศตะวันตกก่อน
โอ้
ครับ
อ๋อ
มันเริ่มโฆษณาอย่างนี้จนกระทั่งจนหลังๆว่าใครมีใครใครมีสินค้าไม่โฆษณาคนนั้นแพ้ตลอดชีวิต
อ่า ต้องโฆษณา
ก็เลยเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วก็ขยายเข้าโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาแพร่ขยายเข้ามาในประเทศไทยเรา แล้วก็มีการพัฒนาของของสื่อมวลชนขึ้นมามากมายมีหนังสือพิมพ์ก็เลยมีการโฆษณาทางหนังสือพิมพ์
อ่า ค่ะ
แล้วก็มามีโฆษณาทางสถานีโทรทัศน์ สองสี่แปดเก้าอะไร
เขาบอกสองสี่แปดเก้ามันลงหนังสือพิมพ์ก่อนอันนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นอ่ะแล้ว
โอ้สองสี่แปดเก้าเราไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้ว สองสี่แปดเก้า สองสี่แปดเก้าแล้วก็มาเอ่อ มาเก้าเอ่อเดี๋ยวก่อนนะเก้าศูนย์ห้าร้อยเราเริ่มสองพันห้าร้อย
อ่า
เราก็จะเริ่มมีทีวี
ใช่ใช่
เข้ามาตอนนั้นก็มาแบบนี้
หกหกสิบกว่าปีหก
บางขุนพรหมบางขุน
อ่า
เจ็ดสิบปี
พรหม
ตั้งสินค้าบนโต๊ะอย่างนั้นเลย
อะไรอย่างนั้นเออเออ
ช่องสี่บางขุนพรหมเจ้าแรก
อ่า
ไหนอันในสองสี่แปดเก้าอันไหน
ไปดูไปดูบนอันแรกกันไหม
อ่ะเอาเลยฮะอันไหนนะ
เดี๋ยวดูอันแรกไม่แน่ใจว่าปีอะไรอ่าเดี๋ยวขอดูเออขอดูอันแรกหน่อยแป้งน้ำนิวยอร์กนี่
สองสี่แปดเก้าคือฮะ ครับครับครับ
อันเนี้ยไม่ทัน
ฝรั่งอันนี้เขาใช้ฝรั่ง
อันเนี้ยผมไม่ทันไม่เคยเห็น
ตั้งก็ไม่ทันถ้าทันนี่นี่แป้งน้ำควินนา
แป้ง
แป้งคุณนา
ควินนาทัน
ฐานแล้วก็ยัง
มองเลมองเลมองเลยะ
มังเลยะเออ
อันนั้นทัน
เออ
แล้วก็ปัจจุบันยังไอ้แป้งน้ำตางูยังมีไหม
มี
ยังมีอยู่เหรอฮะ
น่าจะมีห้างขายยางกรีดตางูยังมีเดี๋ยว
มี
อ๋อยังมีอยู่
นี้โอ้โหพัฒนาแล้ว
ไม่ได้แป้งเขาไม่มีแป้งน้ำนะเขาเป็นโอดิโคโลน
อ๋อ
เออเป็นอะไร
เป็น
หรือ
ก็รู้
โอดิโคโลนแล้วก็มี แป้งแป้งตรางูแล้วตอนหลังก็มา
แป้งตางู
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็มามาผสมเมนทอลเข้าไป
เมนให้
แป้งทา
กลายเป็น
เย็นเอ
ตัวให้เย็น
เป็น prickly heat
อเออ อ่าอ่า
ๆแล้วก็ของไทยเราแท้ๆก็คือจะต้องเป็นในพวกดินสอพองเป็นเม็ดๆอ่ะ
ใช่ใช่
ดินสอพองหรือว่าเป็นน้ำอบไทยนี่ก็ช่วยได้แล้วก็แต่ว่าคุณแป้งเขาเรียกแป้งน้ำหอมนะ
เออ
แป้งน้ำหอม
นิวยอร์ก
นี่อันนี้อันนี้
นิวยอร์กอันนี้เป็นแก้ด้วยนะไม่ใช่มา
อันนี้แป้งน้ำหอมเขามีอย่างนี้เขาเขียนโฆษณานะเขาก็ว่ากันทื่อๆสมัยนี้ถ้าบอกว่าใช้แล้วทำให้หน้า
เออ
ขาวไม่ได้
ไม่ได้
ต้องแลดูกระจ่างใส
โอ
อืม
เออคำโฆษณาพอดีเราท
้
เพราะขาวถือว่าโฆษณาชวนเชื่อไป
ำครีมเราจะรู้ นะคะเขาบอกคำโฆษณาของแป้งหอมแป้งน้ำหอมนิวยอร์กเขียนว่าเป็นเม็ดผดผื่นคันหรือสิวฝ้าตามใบหน้าทาด้วยแป้งน้ำหอมนิวยอร์กใช้สามขวดไม่เห็นผลยินดีคืนเงินทันทีซื้อหนึ่งขวดเรียกถ้วยแก้วสวยหรูหนึ่งใบ
เออ
โอ้ก็มีซื้อหนึ่งแล้วมีแถมของตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเหรอ
สมัยก่อนเห็นไหมพี่
ก่อนมีมีมีก็
เขาเรียกโปร
โอ
ก็คุ้ณคุณคุณเฟื่องสติเธอเออฮะ
เทิงสติเฟื่อง
คุณเทิงสติเฟื่อง
คุณเทิงสติ
ใช่ไหม
โปรเฟื่องสติ
เฟื่อง
ซื้อซื้ออะไรก็ไม่รู้แล้ว
เทิง
อืม
ก็แถมจานเซรามิกเสร็จปั๊บแล้วแกก็เคลี้ยงจานเลยเพี้ยงเซรามิกจริงๆนะคะเออเคลี้ยงเลย
นั่นแหละ อ๋อ นี่แหละนี่แหละมาเขาจะมีโปรโมชั่นแต่สมัยนั้นเลยเนอะ
ใช่
แถมแก้วแถมอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆจริงๆ
นี่นี่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยนะมีซื้อหนึ่งเนี่ยผมไม่ทันจริงๆเลย
แถมแก้ว
นี่แถม
อันนี้พวกเราไม่ทันละพวกเรา
อันนี้ตาก็ไม่เคยเห็น
แถม
ไม่ทันละ
ทานแถมยังไม่ทานเมื่อก่อนนี่เขา
ไม่ใช่แป้งน้ำหอมเนี่ยนิวยอร์ก
แป้งนี้ไม่ทัน
อ๋อแป้งนี้ไม่ทานแป้งนี้ไม่ทานแต่แต่แถมของอะทาน
เนี่ย ไม่ทัน ไอ้ไอ้แถมของไม่
เออเออ
แถมอะทาน
พูดเลยแป้งน้ำหอมเนี่ย
อ่ะไหนมาดูไหนมาดูอันที่สอง อันที่สองนี้เป็นยาแก้ปวดฟันห้างขายยาวัดสามจีน
อย่า
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้นี่ไม่ทันอีก
โอ้โหเขาก็ทาง่ายๆเขาเขียนง่ายๆเลยนะ
นี่ก็ไม่ทันเลยเขาว่าไง
อ่าเขาเขียนว่าไงเขาว่า
เออ
เขา
ไง
เขาเขียนบอกว่าท่านปวดฟันหรือผูดโทจะไปกลัวอะไร
ว่าไง เออ เออ
มาสิห้างขายยาวัดสามจีนโอ้
เออ ว่า
นะไอ
พอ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 ไปถึงป้าบอกผุโทมา
ไอ
ผูโท
ทำไม
ไม่พูดโทษเลยนะผูโท
มันผุแล้ว มันผุแล้วผุโทแต่ก็ใช้พอพานนะไม่ใช่
เออ
พอพึ่ง
จริงๆขำดีนะ
วัด
ขำ
โฆษณา
วัดสามจีน
ขำ
สมัยก่อนขำนะ
เอ่อคนจีนแถวเยาวราชเรียกว่าอวกซัมจิ้ง ก็คือวัดเนี่ยสร้างด้วยพี่น้อง
เราต้องให้เล่าต้องให้เล่า
สามจีนเป็นเพื่อนกันนะจีนสามคนเป็นเพื่อนกันแล้วสร้างวัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เขาก็เรียกวัดสามจีนมาตลอดตลอดจนกระทั่งตอนหลังบอกอืมพระนี่ก็แก่บาลีเหลือเกินก็ไปเปลี่ยนเป็นวัดไตรมิตร
มิตร
อ๋อคือวัดไตรวัดสามจีนวัดไตรมิตรอันเดียวกัน
นี่แหละแล้ววันนี้ก็คือจะมีเอ่อเอาองค์อะไรนะเอ่อสุภสุวรรณมหาสุวรรณปฏิมากรวัดทองที่ไอ้พระพุทธรูปทองที่
อ่าอ่า
ทองคำทองคำ
ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่
อ๋อ
ไตรมิตรก็คือ
เออ
อ๋ออ๋อ
เพื่อนสามคน
เออเพื่อนสามคน
เป็นมิตรกันทั้งสามคน
อ่าดูอันต่อไปดูอันต่อไปอันที่สามอันนี้เชื่อว่าเราน่าจะทันกัน
อันนี้ว่า ทัน
นมข้นหวานตราแมมทูนหัว
อันนี้ทัน
ทันอันนี้ก็ทัน
แมมทูนหัวไม่ได้เป็นแม่ใครไม่ได้เป็นแม่ทูนหัวใครแต่ว่าเขาเอามีแต่หอบอะไรอยู่บนทูนหัวไว้ข้างบน
ไม่ใช่ หอบนม
นมนม
นม
เขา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 ทูลนมอยู่
นม
<laughs> เขาทูนอยู่บนหัว
วันเนี้ยเขาทูลนมอ่า
เอ่อ
อันนี้ทันอันนี้ทันนะ
อ่า
แล้วก็
เขาเขียนว่า พิเศษที่สุดคือนมข้นหวานตราแหม่มทูนหัวคุณภาพสูงเสมอบัดนี้มีวิตามินผสมอยู่ด้วยชนิดเดียวเท่านั้นในตลาดที่มีอ่าทำไมรู้ว่าเป็นนี่น่าสังเกต
นี่
เออ
สมัยนี้เนี่ยโฆษณาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เออเออ
มันมันมัน
ใช้แล้วเห็นผลภายในสามขวด
มันตรงเกินไป
ไม่ได้เขาไม่ยอม
บ่งบอกสรรพคุณมากไม่ได้
เขาไม่ยอมเออเขาไม่ยอมเขาไม่ผ่านให้
ออยไม่ยอม
เขาอย.อะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ยอมเขาต้องบอกว่าแลดูไอ้นั้นแลดูอย่างนี้ใช้แล้วทันทีอย่างนี้ไม่ได้โอ้
ออยไม่ผ่า อืม
อืมอืม
ลำบากนะ
อืม
เอออันนี้ทันอันนี้พอทันนมข้นหวาน
อันนี้ทันครับอันนี้ทันอันนี้ทันเก่าเก่า
เอ้ยข้างล่างเห็นไมโลใช่ไหม
ไหน
เออมีไมโลอยู่กระป๋องล่าง
เออเขาเขาเจ้าของเดียวกัน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
คุณเออมิโล
เอ๊ะ
มิโลกันเนี่ยเออเขายี่ห้อเดียวกัน
มิโลใช่ไหมเออ เออเออ
แต่ก่อนมิโลนะก็ต้องโอวัลตินอะไรพวกนี้เอ
ใช่เออเขาเรียกมิโล
ถูก แล้ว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 เอานมข้นตาแหม่มทูนหัวมาใส่กับผง
อโอวัลตินมาก่อน
โอ้โห
แล้วคนแล้วกินเป็นแบบ
เออ
แล้วกินเปล่า
ช็อกโกแลต
อืมอืม
กลับมาแม่ตีซะก้นลายเลย
ๆแล้วทาขนมปังด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เอากินเฉยๆเลยตักกินตักกิน
เออมันหวานไง
นั่นแหละกินอย่างนี้นะคุณยายก็จะตีกินที่ไม่ได้หวานจัดกินแล้ว
ตีไม่ได้
หวานจัด
เนี่ยเดี๋ยวมันพยาธิมันจะเข้า
ใช่ใช่
แล้วเรา
ท้อง
แต่ว่ากลับมาใหม่ก็มาทำเด็กสมัยใหม่ที่กินแล้วทำขายด้วย
เด็กนะ อ๋อเหรอฮะ
เอ้ยผงโอวัลตินเนี่ยมาใส่กับนมข้นอ่ะแล้วใส่เป็นถ้วยเด็กสมัยใหม่เนี่ย
อ้ายตายละ เออ
ตามห้างสรรพสินค้าเขามีทำขาย
อ๋อ
เออคนโบราณไม่กินเขาบอกกินแล้วเนี่ยพยาธิจะจะจะเข้าท้อง
อ๋อ เออเดี๋ยวนี้เด็กทำไมไม่เห็นเป็นพยาธิเลย
ไม่ใช่หรอกไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เออเขามียาแล้วสมัยนี้
เสียแล้วแซกำทั้ง
ยายาดีกว่าสมัยเรา
เออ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 อ่ะดูอันต่อไปอันที่สี่
เออ
สบู่ไลฟ์บอยอันนี้แต่ก็ทัน
เอออันนี้ทานอันนี้
อันอันนี้
ห่อมันจะสี
ทานอันนี้
อันนี้
แดง
อันอันนี้ไม่ตำนานละ
ทาน อันนี้ทานอัน
ทำไมอ่ะเอ้ย
อันอันนี้อันนี้
นี้ทาน
เอ้ยไลฟ์บอยตำนานนะพี่พี่ดูดูโฆษณาที่
ผมว่าเด็ก อืมอันนี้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 เพราะว่าหรือว่าเขายาวต่อเนื่องมาถึงเมื่อเร็วๆนี้เพราะว่าโอ้ใช่ดิ
เก่าจัดเลย เขายังมีอยู่
ก็มีอยู่อันนี้มีอยู่
ฉันไม่ได้ใช้สบู่ไลฟ์บอยนี่
เออพูดไปก็ไลฟ์บอยอ่า
เออพูดไปก็ไลฟ์บอยนี่อะไร
อันนี้อยู่อันนี้
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ย
อยู่
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้คือยาวจากนั่นมาถึงเดี๋ยวนี้อืม
ค่ะ คำโฆษณาเขาบอกว่า
นี่เขาว่าไงเนี่ย
คำโฆษณาเขาเก๋มาก
ว่า
สดชื่นรื่นกายด้วยไลฟ์บอยเมื่อคุณเครียดเหนื่อยเมื่อยเหนียวตัว
โอ้โห
ไม่เหนียว
เหนียวตัวมาทั้งวันบอกตรงๆเลย
บอกอย่างเจาะจงเลย เหงื่อใครใต้สะดือเอ้ยเหงื่อใคร
เออ
ทำเหงื่อใครได้สะอาด
อ๋อ
เออ
ที่สะดือ
นี่นี่นี่เขาบอกว่า
สะอาดเกลี้ยงเกลา
เมื่อคุณเครียดเหนื่อยเมื่อยเหนียวตัวมาทั้งวันสบู่ไลฟ์บอยจะช่วยคุณสดชื่นทันทีฟองอันมากมายของไลฟ์บอยจะช่วยขจัดเหงื่อไคลได้สะอาดเกลี้ยงเกลาอีกทั้งกลิ่นตัวหอมเย็นลื่นของสบู่ไลฟ์บอยที่จะทำให้คุณสดชื่นมีชีวิตชีวาอย่างน่ามหัศจรรย์ยิ่งนักเอ
อืม เออ
อืม
โอ้
อเอาสิ
เนาะ
อันนี้บอกสรรพคุณเต็มๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
เอาเต็มเลยเออเดี๋ยวนี้ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
แล้วอันนี้ที่ยังเห็นอยู่เอ๊ะไลฟ์บอยตัวนี้ไม่มีแล้วมั้ง
เออไม่มีแล้วนะไม่มีละแต่ไม่มี
แต่ปัจจุบันที่เห็นอยู่สบู่นกแก้ว
อ่ะนก
มี
นกนกนก
มี
ยังนกแก้วยัง
แก้วนี่
เขียวเลย
มี
เป็นไทย product นะเป็นตัว
เขียวเลยเขียวก้อนก็เขียว
ใช่ก้อนเขียวเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาสมัยใหม่อีกอันพี่นี่หนิงทันรูบี้
เออ อืม
สบู่
<laughs> เออแต่ละ
ตายแล้วทำไมพี่ต้องทำหน้ากัน
ดูพี่
สบู่หรืออะไร
สบู่ รูบี้ ไม่รู้จักจริงเหรอว้าว
ไม่น่า ไม่น่านำออกราย การหรอก อืม
ชื่อสบู่รูบี้ก้อนเรียวๆอย่างเงี้ยจริงๆ
ไม่เคย
สบู่
นะ
ได้ยินเกิดมา
รูบี้สบู่รูบี้อ่ะ
อืม
มาดูอันต่อไป
วันนี้นี่มีไหมเออมีอะไร
อะไร
เป็นจักรยานทันไหมอ่ะราเล่
พี่สุชาวพี่สุชาว
ทาน
ไม่ใช่ฮาเล่นะราเล่
ทัน ทันลาเล่เดี๋ยวนี้ยังมี
ทาน
โรงงานผลิตจักรยานลาเล่
มีไหมมี
ทาน
เขาเขียนว่าเป็นจักรยานผลิตด้วยเหล็กกล้าทั้งคัน
ทาน
จักรยานลาเล่เท่านั้นที่ท่านไว้วางใจในคุณภาพ
ทาน
แข็งแรงทนทานดีเยี่ยมมีมากชนิดไว้ให้เลือกเป็นจักรยานที่ท่านปรารถนาจะเป็นเจ้าของ
นี่แหละและอาเจกที่ที่ปากซอยก็จะขี่ลาเล่นี่แหละส่งข้าวสารส่งน้ำตาส่งน้ำปลาแล้วบางไม่ใช่แล้วก็ยังมีส่งอะไรส่งบุหรี่เป็น
ลาเล่ใช่ไหม อ๋อ
cotton cotton ขี่เลยนะอ่ะร้านนั้นส่งหนึ่งเออสั่ง
เออ
cotton เอาก็ขี่ไปอ่ะส่ง
ไม่พูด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 
ไอลาเล่
บุหรี่เป็น cotton อย่างเงี้ย
ไม่พูดไม่พูดเอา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 แค่เมื่อกี้บอกอะไรส่งอะไรนะส่งน้ำแข็ง
ส่งน้ำแข็ง
ส่งน้ำปลา
ส่งน้ำปลาเขาส่งข้าวสารเลยอ่ะ
เออส่งข้าวสารข้าวสาร
ไอลาเล่
ข้าวสารหนึ่ง
เออ
เนี่ยนะ
กระสอบเนี่ยใครจะเชื่อ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ว้ายเหรอ
ใครจะเชื่อยางไม่ระเบิดก็บุญแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยนะก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช่นี่แล้วก็ก็ใช้ปิกอัพนี่คือปิกอัพยุคนั้น
อุ้ยตายเก๋
ถูก
เลยเอ
โอ้โหมันแข็งแรงมันแข็ง
ถูก
อแข็งแรงมาก
แรง อ่ะ
แล้วขอบอกที่เมืองจีนเขาบอกเลยนะว่า
ว่า
จักรยานคันแรกของเขาเนี่ยเขาสร้างที่เมืองเทียนสิน ที่เมืองจีนอ่ะ
เทียนอะไรฮะ
เออเทียนสิน
เทียนสิน
เทียงศิลป์
ก็คือเมืองเทียนจิน
ลาเล่ป่ะ
ไม่แน่ใจแต่แต่เขาสามารถมาสร้างโรงงานที่นั่นเลยนะแต่
ไม่ใช่ของจีนเขาของจีนเขา
เห
ของจีนของ
ของเรา
รอ
จีน
ของเราทุกอย่างต้อง import ของเราทุกอย่าง import
import สมัยนั้นเนาะสมัยนั้นอีกอันหนึ่งยาสีฟันอันเนี้ยไม่เคยได้ยินเลย
อืม
ไม่เคยอะไรอ่ะยังไม่บอกนี่
ปีบีโก้
เอออันนี้ก็ไม่เคยได้ยิน
ปีปิโก้มีมีมีปีปิโก้
ปีบีโก้
อ่ะปิ๊บปิ๊บอ่ะอ่ะโอ้
เหรอ
ปีปิโก้
โอ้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 รู้
ไม่เคย
นี่
รู้รู้รู้
เห็น
ปีปิโก้
สีแล้วดีไหม
อะ
แปรงฟัน
สีแล้วไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
ดีไหม ไม่ใช่ <laughs> รสชาติเป็นไงปีบีโก้
อ๋อ นึกว่าสี <laughs> ไม่ใช่นึกว่าซอนึกว่าซอ
<laughs> ตะเรียกสีฟันตะเรียกสีฟัน
ยาสีฟัน
เออยาสีฟัน
อืม
ตอนแรกนึกไม่ออกแต่พอ
เออ
เปปิโก้มี
มาเห็น พอมา
ปี
แล้ว
เห็นแพ็ก
ปิโก้
มันมาเป็นเพลงแล้วยังไปร้องเพลงเลยเปปิโก้มิโกลาซอง
อย่างนี้เออนึกออกละนึกออกละ
อ๋ออันเนี้ยเหรอเออ
ไม่ใช่
เราไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ
เราไม่ใช่หรอคนละ
เอาเหรอ
อ
เราก็เชื่อ
เรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
เอ๊ะแล้วก็มีไหมมีอันหนึ่งแบบว่ายกยกทรงอะ
<laughs> นี่
A B C ยกทรงชั้นดีมีไหมไม่มีใช่ไหมแต่วันนี้
ไม่มี
<laughs> ทำไมอาจารย์
มีมียกทรงมาไหม
ไม่มี
รู้เรื่องยกทรงอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ฮะ
<laughs>
ไม่มีคำโฆษณาเขียนว่าอะไรอ่ะอยากรู้นะอ่านไม่เห็นมันตัวเล็กมากเลยอืม
นี่เขียนเก๋มาก พี่รู้ไหม ตาอ่านตั้งนานตาไม่รู้เรื่อง
เออ
ครับ
ฟังให้ดีคุณผู้ชม
เขียนว่า
อ่าอ่าเขียนว่า
อากาศยานเย็นเจ้าอวกาศแล้วในเวลานี้ยาสีฟันปีบิโก้ก็เป็นเจ้าโลกทางรักษารักษาฟันได้อย่างดียิ่งมหาชนทั่วโลกนิยมยาสีฟันปีบิโก้ว่าเป็นยาที่ก้าวหน้ากว่ายาสีฟันชนิดอื่นไม่เข้าใจ
เอออากาศยานเย็นอาจตรงนั้น
อากาศยานคืออะไร
เอ้ยไม่รู้อ่ะงงง
อากาศยานเย็นเจ้าอวกาศ
เอาอากาศเย็นแล้วใช่ไหมหรือ
จริงๆแค่ทั่วโลกนิยมบีบิโก้ก็พอแล้วนะ
เออเนี่ยเห็นไหมเขาโฆษณาว่าเข้ามาจากเครื่องบินนะ
เออ อ๋อ
แสดงว่าเข้ามาจากบนอากาศ
อ๋อมันเย็นมั้งเอ็อ
เย นอ๋อยาสีฟันเย็น
เห็นไหมเก๋ๆเนี่ยนะจริงๆยังมีอีกหลายอันแมวดำก็มีนะ
ทาน
ทานทานไฟฉาย
ถ่านไฟฉายอะไรเงี้ยตากบ
ตากบตาแมวดำลอดห่วงอะไรเงี้ย
ตากบ
ไม่ใช่
แม่ดำมุดห่วง
ลอดบ่วงที่ไหนลอดบ่วงเธอดิแมวไม่แมวน้ำนะจะได้ลอดบ่วง
เออ
แมวดำมันก็ลอดหมายเลขเก้า
อ๋อเห
เออ
เขาเรียก
รอ
รอบหมายเลขเก้าเออ
ว่าเก้าชีวิตแมวเก้าชีวิต
เออเออ
เพราะฐานเขาอายุยืนเก้าชีวิตยังไม่หมด
อ๋อ
เคยกินแต่ไอ้บุหรี่ตาแมวดำที่เป็น
อ๋อ
เอามวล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 เป็นหมาฝรั่ง
หมากฝรั่งมวนๆแมวดำนะ
เออ
แล้วปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นภาพยนตร์สวยๆออกมาแล้ว
ฝรั่งแมวดำอู้เดี๋ยวนี้
เอ
แล้ว
พัฒนา
อ
ก็ทำได้จริงแล้วก็
มาก
มากมาก
มีมีซี จี มีมีพวกกราฟิกคอมพิวเตอร์สมัยใหม่อะไรเข้าไปเข้าไปช่วยสร้างก็
เออ เออ
ดูให้มีอรรถรสขึ้นแต่คำโฆษณามันยังไม่โดนใจ
เนอะ
เพราะจากการที่ถูกลดไปลดมาไม่ให้พูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยอย่างคำคำว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับก็มีว่ายาแก้ปวดหัวเงี้ย
อืม
ไม่ได้เพราะมันเป็นการโฆษณาตรงเมื่อก่อนนี้ยาแก้ปวดหัวเงี้ยยาทันใจอย่างเงี้ย
สมัยก่อนพูดได้สมัยก่อนพูด
เออ
แก้ปวดว่าไม่ทันใจกินอะไรไม่ได้
เออ
คำว่าทันใจก็ต้องมันเป็นทำใจไงก็ต้องนอนหนูเปลี่ยนเป็นมอมา
แล้วแก้แก้ แล้วยาแก้ปวดหัวล่ะ
เออ
ยาแก้ปวดหัว
ตอนเราก็มาคำว่าหัวไม่มียาแก้ปวดเฉยๆคำว่าหัวมัน
อืม
เออ
หายไป
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ เหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เราก็เหรอเหรอ
เอา
เขาเขาเปลี่ยนจากบอยไม้เป็นปอปลานี่ก็เหลือเหลือเออใช่กับเขาไปด้วย เขาพาผิด
แล้ว แล้วมันเป็นอะไร
เป็นปอปลาเป็นกะยาแก้
บวชหาย
บวชหัว
บวชหาย
บวชหาย
บอก็แก้แค่บอ
แล้วเดี๋ยวนี้พูดได้ไหมปวดเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
นั่นไงมันถูกจำกัด
ก็คือคือพูดได้แต่ไปใส่เป็นโฆษณาในซองไม่ได
เออแต่ไม่ให้เขียน อ๋อ้เลยเป็นบวชหาย
โฆษณาเป็นแบบหัวหัวอย่างนี้ไง แล้วหัวโตสูงแล้ว
ไม่แล้วเขาเข้าใจคิดนะเป็นเราเนี่ยเราก็ไม่คิดหรอกนะพอบอกปวดหัวใช้ไม่ได้ไปเปลี่ยนเป็นบวชหายอ่ะ
แล้วมีร่องหัว
เออ
เป็นเราเราไม่คิดเนาะเราไม่เราไม่ทำดีกว่า
ไม่เขาก็ตัดแค่นั้นออกไปมันไม่ต้องแก้อะไรมากไง
หรอ
แล้วเหมือนเหมือนเหมือนคนขับขับรถไปขับรถไปก็มีด่านตรวจอะด่านตรวจก็เรียกมาอ้าวขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับอ๋อรู้ไหมนี่ครับนะหยิบมาดู เออ เฮ้ยที่หลังถ่ายรูปใบขับขี่อย่าเตะท่ามากเลยมั้ย
เนี่ย
อ๋อครับ
เออเออ
กลับมาเอาไป ขับไปยกขึ้นมาดู ไอ้ซองยาแก้ปวดหาย
อย่าเตะ
คือเมาทั้งคู่
เดี๋ยว นี่เรื่องจริงป่ะ
เมาทั้งคู่
มัน
เมาทั้งตำรวจแล้วกัน
เรื่องจริงเหรอ
ตลกตลก
อ๋อ
แล้วเรายุคนั้นไม่มีการมาเป่า
โจ๊กนะครับไม่เรื่องจริง
ยุคนั้นไม่มีการเป่าไงก็เลย
โจ๊กนะครับไม่เรื่องจริง
เออไม่มีเป่า
คือ
เออหมดเมาทั้งคู่
อ๋ออย่าเตะเท้า
เมา
เออ
อ๋อ
เลยดู
เป็นไป
แม่พ่อคุณ
ว่าโอ้ถ่ายรูปที่หลังก็เป็นรูปแบบนี้ทำอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วหัวโตไปแล้วมีแล้วมีหยักหยักที่หน้าผากสามหยักแล้ว
หัวโตแหลม เออ
ตำรวจที่ตัวบอกเฮ้ยทีหลังถ่ายรูปไปขี่อย่าเตะท้ายมากนะถ่ายหน้าตรงๆก็ได้ไม่ต้องยกมือมายิ้มอย่างนี้หรอก
เมาทั้งคู่ <laughs>
คุยเพลินเมืองไทย